ไป
ผมทางนี้ลง
ไป
เอาได้จักสิบนาที
นะ ผมต้องยืนขึ้นไปก่อนผมทางนี้ลง
ก็สิลงได้จัง
เบิ่งเบิ่งหยังเฮ็ดบ่เป็นเด้อเดี๋ยวนี้ เอาคว่ำไปทางนั้นกิ้งไปทางนั้นพลิกไปจังซั่นเออ
ขาขึ้นมัน
ขาออกบัดนี้ทางนี้กูจับอยู่นี่มันบ่ตกหรอก
ขึ้นว่าขา
เออเอาขาออก
คือจะลงบัดนี้
ขาออกเออนั่น
วิลเลียมคือจะลง
จะไปหยัง
เอารถมาขี่
โอ้ไปยัง
โอ้รถมาขี่
<laughs> เอารถมาขี่พะนะ
เจ็บ
บัดนี้แหละบัดสิเสียงดังรถกันนี่กูอยากไล่ที่สุด
หันใจเขามาเจ็บอันนี้หันใจมันเจ็บเจ็บมันมาเจ็บกับลำไส้อยู่บ่
เวลาไม่ ได้สิบกว่านาที
รู้เจ็บบ่รู้หันใจ
เนี่ย
รู้หันใจลงมันเจ็บ
เอา ก็สิเจ็บจังไดแม่เอ้ยหนูก็อยู่ปกติ
อ่าเขาก็พออยู่โดนก็ได้เลย
มันเจ็บเลยสู้เดี๋ยวนี้หันใจลง
บักนั้นมายังสัว
มันแม่นบ่ยังว่ากูว่ามันแม่นลำไส้บ่กูว่า หันใจเฮ็ดจังซี่
ไปเหยียบตีน
เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้
มีน้ำไหมแม่มีน้ำบ่ได้นั้น
เหยียบตีนเหยียบตีน
เอายาออกนี้
แล้วก็ว่าเจ็บลำไส้เจ็บกระเพาะเนี่ยมันก็จัง
เอามึงเอาไว้ซั่น
หันใจลงบ่ได้กูว่า
ฆ่าตัวยัน
ว่ากูว่ามันแม่นบ่มันแม่นลำไส้บ่
บ่ยัดหัวมันลง ยัดหัวลงหัน
มันหยังกูว่า
รถไผคือรถสามล้อเถอะ
ยัดหัวลง
บ่ได้ไปดอกนายเอ้ย ลาเปลี่ยนใจแล้วเมียซา เออเราเสาเก็บแดแล้วแหละ
แล้วว่าเราเจ้าเก็บแล้วนะมือลุ้นโบราณก็น่าเก็บจังจะบอก มึงไปหยังดอกแท้ ไม่เล่นใสก็ดอกแท้ มึงไปเล่นใสก็ดอกแท้
มาเฮียนก่อนมาเฮียน
เจ้
มือลุ้นหมดละโอ้ยบอกเรามือลุ้นนั่น
เออเมื่อใดเราเก็บหลายแล้วจะบอกเรานี่แล้วอ่อนลงแดแล้วว่าซั่น ไปแม่เมียจ้า
สิบนาที
เท่าไหร่ก่อ บุ้ยกูโดนแท้ ไปอาบน้ำอยู่เลย สองนาทีก็พอแล้ว
ไม่ไม่มันลงเฟซลง
ไผ่
ลงยูทูบลงหน่อย
ยังไผ่ก่อน
วิดีโอเลย
วันไผ่
มันให้หนูอัดวิดีโอให้สิบนาที หนูเลยว่าสิบนาทียังโดนแต่สนองหนูคั้นถือ
ทำไมกันยังหกนาที
วิลเลียม
อัดหยังอัดเฮ็ดหยัง
วิลเลียม
ถ้าไทยตัวด้วย
ถ่ายไทเกอร์ด้วย Hello Tiger
เบิ่งมัน
How are you Tiger ปิ๊ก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 
คนหลาย เขาก็บ่ให้ตีบ่
ปิ๊ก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 
ฮะ
โอ้รู้
เขาเบิ่งเด็กลูกเรากัน
วันเสาร์ที่แปดนาฬิกา
ฮะ
วันเสาร์ที่แปดนาฬิกา
วันเสาร์
เออทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์โอ้สิบแปดนาฬิกาหรือจักโมง
หกโมงแล้ว
หกโมงแลง เรามานั่งกินข้าวแลงกันเหรอ
หก หกโมงแลงกันวันเสาร์
อืม
แล้วจังไหน
ไอ้ใหญ่สิงหลีวางได้เหรอแม่
นะร้านไหน
เว้าคือทรงศูนย์ทรงเครียดบ่
ไอ้ไปนอนเขาก็ไปนอน
เว้าคือทรงศูนย์ทรงเครียดบ่ซั่น
บ่ บ่ได้ว่าหยังหนักหยังหนายแล้วมาชวนให้พูดทำไม ว่าแล้วมาชวน เขาชวนละว่ายาสิวายแล้วหลายเติบล่ะ
นายยาก็บ่บ่จักนั่นเลยนายยาก็ได้บ่
ว่าเจ้าของว่าได้
บ่บ่เป็นผู้ใหญ่ผู้น้อย
บ่จักความอะไรก็ได้
เออบ่คิดว่าเจ้าของไปอาศัยไฟเพิงแล้วเนาะไปวายแล้วแล้วบ่ถูก
เออว่านี่ล่ะไปหามัน อ่าว่าก็ว่าบ่ต้อง
เจ้าของไปอาศัยเขา
ว่าหยังเหรอแล้วว่าหยังให้
ว่าแต่แมวแล้วว่า อันโลกวางสิ ไอ้ลุงอยู่ไส
มันไม่ใช่นี่
อยู่บ้านหยังก่อนแล้วว่าบ้านหยัง
ไม่ใช่นี่
เออว่ามาเล่นน้ำหลานมาสั่น เป็นไหนอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เจ้าเจ้าเจ็บบ่ไข้
ถ่ายวินเดียมนี่เด้
ทัดต้นด้วย
ก็ไข้แดงกันเมื่อใดเจ็บอะไรก็ไปหาหมอแล้วนะ
ดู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 ด
ก็บ่ได้ว่าเจ้าเจ้า
ู
จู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 
เอิ้นเนาะ ยายเจ้าบ่อยู่เราบ่ยายเจ้าบ่อยู่นำเราบ่ว่า
จู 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 จู
เจ้าทิ่มข่อยแล้ว
จูจู
ทิ่มจังได๋ว่าบ่เป็นบ้าเหรอวะ
Tiger
ทัดเจอเจ
ทิ่มจังได๋อยู่นี่ว่า
โอ้ยายไปตรวจนั่นนั่นนั่นไฟก็บ่เห็นยายตรวจนั่นก็
จู
เอฟซีนะ
อ๋อกูบ่ยังบ่รู้ อันแล้วว่านั้นอันห้องมากูยังว่าไปน้ำขี้เด้ออัน อันให้ไปให้บอกน้ำแม่เด้อยังต้องเอิ้นน้ำบ่
อื ม Tiger ให้ Tiger นั่งด้วย
หูเสยอยู่ แต่ของกูยังบ่ไปน้ำเมียว่ะ
พอแล้ว อ่ะ bye bye วิดีโอก่อน bye bye วิดีโอก่อน
ของเมียเป็น
bye bye
ทัดโต
มะเร็งก็
วิดีโอก่อน
ทัดโตไปนั่ง
เลยยังไป
ไปเอาทำไม
แต่ว่าเขาว่าเจ้าย่านมันเจ้า
ไม่มันบังให้
ไม่ มันไม่เหนื่อย
ยาว่า
ไม่ให้มันไปด้วย
ว่าจะไปตามแม่ว่ากูลืมบ่ถามกู
อะไร อะไร
เนี่ย
อะไร พ่อแม่
แล้วว่าว่ามันเจ้าบ่มี
อะไร
ยายเจ้าเราว่าเจ้าทิ่มค่อยเรา ทิ่มจังได๋เจ้าเจ้าบ่เป็นบ้าก็ว่า ว่า
ตุ๊ตุ๊